หลายครั้งนะตอนนี้นะ มันตามกับแม่ตองก็อย่างก็กับมัน
บ่ มีประกันแจ้งประกันแล้วยัง
แอลกอฮอล์มาล้างของเราแบบเอาใจได้ผมอยากให้ท่านไป
ท่านบอกเกยมือตัว
รถไหม
เป็น
บอตอนนี้มันเกิดอุบัติเหตุมันตัวเนาะตู้เนาะ
มัน
มัน
นี่มัน
เราลงกันเอาลงนักตัวตอนนี้นะ
แม่ตองพูดนั่นห้าวพูดนั่น บอกหวีกับห้าวพูดนั่น
จ้ะ พอดีน้องเขาสวนมาคนหนึ่งก็เอาไปโรงพยาบาลหมดละให้น้องเขาไปโรงพยาบาลหมดละ
ตาศูนย์แหนม
อ๋อบ่เป็นหยังครับ
โทรหา เฮียต้องไปเช็คร่างกาย
ครับเดี๋ยวจะผมจัดการล้อหลกมาครับ ล้อหลกมาครับเดี๋ยวผมจะเข้าไป
แต่
แต่ผมก็เจ็บแขน
พ้นบ่เป็นหยังอะไป
ก็
ไหนมาอ๋อครับท่านสจ
ผมพอดีผมไป งาน ของผมนั่นเนาะ นะครับไปงานของผม พอดีมาถึงตรงนี้ผมก็หู้แล้วว่าโก้งตรงนี้มันอันตราย เขาก็แบะแตะเบรกแค่แตะเบรกตั้งหน้าโก้งอ่ะ มันดึงหมุนของมันเลย ผมโมโหมันเป็นเพราะอะไรอย่าง นะครับ
ต้องเช็คร่างกายด้วย
นั่นแหละ
ครับต้องเช็คร่างกายก่อน
นี่ครับเอโอ
อืม
ผมบ่ใจว่าจะอันนี้เนาะก็กำลังออกงานมา
นะฮะ
เขาก็
มีผ้าอยู่ห้องนะครับนะท่านสจ
ผมนับถือของผมก็คือหลวงพ่อดอนตันครับ พอดีลงซอยมาเนี่ยลงกลางมาเนี่ย
อันดุนหนึ่ง
ครับขาดเข็มขัด
หลวงพ่อทวดหลังเตารีด
ครับ
สมเด็จ
ใช่ครับหลวงพ่อทวดอาจารย์น้องครับ
ฮะ
หลวงพ่อทวดอาจารย์น้อง
อ่ะ บ่เป็นหยังปล่อยมันไปปล่อยมันไป เป้ถอยก่อนครับ เดี๋ยวรถมันจะไหล
บอเดี๋ยวมีกลัวอยู่แล้วครับมีกลัวอยู่แล้วกลัวอยู่นะ